อ่ะค่ะถามถึง feedback ซีรีส์นิดนึงค่ะใกล้จะจบแล้วยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม
ก็คือเหลืออีกสองตอนสุดท้าย
ใช่ครับผมก็ตอนนี้คือเหลือสองตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็ อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี ครับผมก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เริ่มเรียกว่าเข้มข้นมากๆครับผมแล้วก็เรียกว่ามาถึงเรียกว่ามาถึงช่วงท้ายๆของซีรีส์แล้วก็
ครับ
อยากฝากติดตามครับว่าเฟียสเนี่ยเขาจะลงเอยกับเลโอยังไงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
อืมที่ผ่านมา feedback มันเป็นยังไงบ้าง
เก้าตอนที่ผ่านมา
ก็ มีทั้งเอาจริงๆมีทั้งคนที่แบบว่า น้ำตาไหลไปกับซีรีส์กับมีคนทั้งที่แบบว่ารู้สึกแบบ
อินอินไปกับซีรีส์ใช่
อินอินมากใช่ครับผมก็
อย่าง อี พี ล่าสุดผมก็โดนโดนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้าใจครับเพราะว่าก็รู้สึกดีใจครับที่แฟนๆชอบหรือว่าแฟนๆแบบอ่าเห็นในตัวละครที่เราอยากให้แสดงออกไปครับผม
อ่ะคนนี้โดนครับผม ครับ
happy เนอะที่โดนไม่ใช่แบบ
อ่ะ happy ไหม happy ไหม
ดีใจใช่ไหมดีใจเนาะ
ก็ happy ดีไปนะก็ก็คิดว่าดวงดวงไม่ดีช่วงหนึ่งแล้วกันอ่าครับ
เออ แล้วแฟนๆก็คืออินมากยิ่งโดนมากก็คืออินมาก
ครับ อ่าครับใช่ครับ
อืมอืม
หลังจากที่เราได้ดูมาเก้าตอนนะคะ เรารู้สึกว่าเออเป็นยังไงบ้างพอใจกับ
ครับ
feedback ที่แฟนๆแบบใส่เข้ามาหาเราไหมอย่างเงี้ย
จริงๆก็ค่อนข้างพอใจครับแค่รู้สึกว่าคือเราพยายามเราเราอ่านเม้นต์อ่านอะไรตลอดเงี้ยอ่าน feedback ตลอดเรารู้สึกว่าเออมีคนอินกับละครมีคนมีคนอินกับซีรีส์เราอะไรอย่างเงี้ยมีคนอินกับตัวเลโอตัวเฟียสหรือว่าตัวละครหลายๆตัวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราพยายามมันมันมันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณครับที่ อินไปกับพวกเราครับผม
มีคนมาถามเฟิร์สไหมว่าทำไมอารมณ์ขึ้นลงแต่ละ อี พี
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมครับ
ใช่สองเบรกแรกอารมณ์ดีแต่สองเบรกหลังดูอารมณ์แบบปีขึ้นมาอยู่ดีก็งง
ครับ เฟียสเป็นคนที่เขา อารมณ์เขาแปรปรวนครับ
อืม
เออ
อ่าเขาแบบว่าจริงๆก็มาจากเนี่ยแถวๆคนแถวๆเนี้ยแหละครับ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ที่เขาทำให้เฟียสแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออเออ
อืม
จริงๆมันมีปัญหากับการไอ้นี่มา keep อารมณ์แต่ละอารมณ์มาเพราะอยู่ดีก็รักก็รักสุดแต่พอดราม่าก็ดูแบบว่าเหวี่ยงไปเลยเหมือนไม่สนใจใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ครับ หมายถึงว่ามีมีผลกับตัวเราหรือเปล่าครับใช่ไหมจริงๆก็
ใช่ใช่
ไม่ไม่ค่อยมีผลครับเหมือนเวลาเรา เราแสดงใช่ไหมครับพอ cut ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะต้องพยายามออกจากอารมณ์นั้นให้เร็วที่สุดครับผมเพราะว่าจะได้ไปแสดงในซีนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยเกิดซีนต่อๆไปเป็นแบบว่าซีน happy อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบออกจากตรงซีนเศร้าให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้มันยากเออ
จริงๆงานพี่อืม
มันยากไหมอะเพราะแบบว่าโอ้บางทีร้องไห้เสร็จต้องมา
ครับ
เออ
happy happy เสร็จกลับไปร้องไห้อีกอะไรอย่างเงี้ย
มันจริงๆมันเหมือนเราแค่สะบัดออกครับถ้าเกิดมันไม่ออกเราแค่ตะโกนมันเหมือนเวลาเรากดดันอะไรมากๆเราก็อยากจะเอามันออกเราแค่ตะโกนเราแค่สะบัดมันออกแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ไปตะโกนใส่หน้าพี่เมย์เหรอ
<laughs> เราก็
แล้วก็
ตะโกนไปเรื่อยครับเอาให้มันหายครับไม่ไม่ได้เราตะโกนใส่พี่เมย์ไม่
เอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะให้ไม่ได้
ได้
เออแล้วอย่างจาล่ะ
จ้า
ครับ
ครับ
ต้องเก็บอารมณ์ตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายก็แสดงสีหน้าได้ไม่เยอะเราอึดอัดไหม
ใช่ครับ คือผมเคยเขาเรียกว่าเราได้แสดงอะไรแบบอะไรที่มันแตกต่างออกไปครับแต่บางทีมันอาจจะหลุด
อืม
character เรา มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทางฝั่งพี่เมย์หรือผู้เขียนบทเขามองไว้อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
เราก็พยายามปรับตาม ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าผมกับเลโอเนี่ยจะเหมือนเหมือนกัน
อืม
แต่พอจริง ๆ แล้วมันค่อนข้างที่จะต่างกันว่าผมจะเป็นคนอารมณ์ดีชอบพูดกับคนอื่นเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นเลโอเนี่ยเขาต้องเก็บความรู้สึกเขาต้องไม่พูดกับใครต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นจุดที่เป็นความยากเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ทำมาได้
ระหว่างพูดไปเรื่อยกับ เก็บกดอันไหนเรารู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเรา
ผมว่าพูดออกมามันรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเพราะว่าเก็บเนี่ยมัน ต้องเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่แบบเข้มแข็งแล้วก็อดทนจริงๆที่สามารถแบบเก็บเก็บความรู้สึกตัวเองไว้ได้มากครับ
ตอนเล่นมีแบบอึดอัดใจไหมแบบว่าเออบทนี้อยากจะพูดนะแต่ว่าพอมัน
เออเพราะ
มีครับ
เป็นเรโอเขาไม่พูด
เรามีตะโกนแบบนี้ไหม
อาจจะไม่ถึงตะโกนเขาแต่อาจจะถึงว่าว่าเราจะมานั่งคุ้นคิดว่าเอ๊ะทำไม
เขา
ถ้าเป็นเราเราควรจะบอกอย่างนี้ไปแล้วเนาะแต่ถ้าเป็นเขาทำไมเขาถึงต้องทนอึดอัดขนาดนี้เพื่อที่จะแบบรอใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมีความอึดอัดอยู่ในตัว
อืม ครับ
แล้วพอมันออกมาเราดีใจกับ feedback มาที่ทุกคนรู้สึกแบบว่าเข้าใจในตัวละคร ว่าทำไมมันจะต้องขึ้นลงลงทุก
ดีใจไหม
อี พี เลย
ก็จริงๆดีใจครับดีใจที่
อันนี้
feedback ออกมาอย่างนั้นเราก็อยากให้ทุกคนมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไปกับเฟียสแบบนี้เหมือนกันครับผมถ้าถ้าเป็นแบบนั้นได้เราก็ดีใจมากครับผม
อย่างพอไอซีรีส์เนี่ยคนเขาโฟกัสเรื่องเลิฟซีน
อื
แต่ว่าอาจจะมีไม่ได้มากแต่คนรู้สึกว่าแค่ตบตูดนี่มันก็ดีแล้ว
ม
เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะมันเป็นในทวิตเตอร์เลยนะ
<laughs>
ครับผม
เออ
ก็เอาจริงๆอันนี้เป็นคนดีไซน์เองบ้างเรื่องตบตูดเนี่ย
เอาเหรอคิดเองด้วยเหรอ
ครับก็
คิดได้เหรอ
ก็
ยังไง
บางบางทีมัน
จ้าเหรอ
มันก็ไม่รู้ตัวครับบางทีแบบเหมือนเรา
อ๋อ
ตองตอง
เหมือนเราต้องเป็น character เลโอครับแล้วทีเนี้ยตัวเลโอเขาเป็นคนที่แบบรักเฟียสมากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความหมั่นเคี้ยวของเขาอะไรเงี้ยครับ
เอาไปช่วยน้องหน่อยดิ
อืม
เอาพูดกลับเลยพี่อาจจะช่วยให้
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ยังไม่จบแล้วเป็นไง
เอาเข้าเลยใช่ไหม
ก็คือเราช่วยกันดีไซน์ในเรื่องฉาก NC ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ก็จะมีการคุยตลอดว่าเออ NC ครั้งเนี้ยเราจะไปในทิศทางไหนได้บ้างให้แบบว่าไม่ซ้ำกับที่แบบผ่านๆมาครับผมอะไรอย่าง
ใช่ครับ
คือเหมือนมันเล่นไปตามอารมณ์นะตอนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราต้องถามผู้กำกับหรือว่าถามพี่เมย์ก่อนหรือยังไง
เงี้ยครับ อ๋อจริงๆเราทำทั้งขออนุญาตนะครับ เอาไหมเอาไหม
อันนี้ให้พี่ช่องวันก็ถึง จริงๆมันต้องดีไซน์แค่ไหนเพื่อที่จะรู้สึกว่าให้มันเป็น NC ในรูปแบบจำของจากับเฟิร์สเนี่ย
จริงๆเราคุยกันสองคนก่อนละก่อนแบบว่าเอ้ยเรา ลองไปแนวนี้ดีไหมแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วพอสุดท้ายแล้วพอมาหน้าเซตเงี้ยก็จะมีการคุยกันอีกทีนึงเป็นการคุยกันแบบว่าพี่ๆทีมงานเนาะ
ครับ ในมุมมองพี่เมย์มุมมองผู้กำกับว่าเขาอยากให้เป็นยังไงเพราะว่ามันมีเรื่องของกล้องมีเรื่องของหลายๆอย่างมาประกอบด้วยกันครับ
ใช่ อืม ใช่
ถ้าย้อนกลับไปถ้าเป็น NC กับพี่เมย์มันจะค่อนข้างที่ถึงเนื้อถึงตัว
ครับ
ถอดเสื้อผ้าต้องมาแน่นอนคือตรงนี้เรามีหนักใจตอนนั้นไหมหรือว่า
อืมเขินเรียกว่าเขินดีกว่าเราเราจะเขิน
อ๋อ
นั่นเราเขินเหรอ
เขินโอ้โหพี่
เขินแล้วเขินแล้วเขินแล้ว
เราดูน้องสะบัดเสื้อเลยนะ
เขินแล้วเหรอ
<laughs> เขินแล้วอย่าจะอย่าเลยโอ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องตบแบบว่าเอออย่างนี้หรือเปล่านั่นเราเขินแล้วหรือยังไง
เอ่อเขินเขินแล้วครับเขินแต่เราต้องเก็บไว้ข้างในอย่าให้เขารู้ว่าเราเขินครับผม
หรือว่าหลังจากนี้อาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าในตอนพิเศษหรือว่าใน
ก็ต้องรอ
<laughs> อ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ดูครับ
ืม
แน่นอนว่าอายุเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงตามอายุแน่นอนครับ
โอ้ spoil นะเนี่ย
อันนี้คือหมายถึงตอนพิเศษใช่ไหม
ครับผม
ครับ
มันเป็นเพราะว่า feedback ดีกระแสดีเลยมีตอนพิเศษหรือว่าเออจริงๆมันตั้งใจที่แบบจะต้องมีตอนพิเศษอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้
จริงๆแล้วอันนี้เหมือนเรา น่าจะเป็นทางฝั่งพี่เมย์อาจจะเห็น feedback ด้วยแต่ว่าคือก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนมีการคุยกันแบบว่าช่วงช่วง กลางๆหรือต้นๆเนี่ยแหละว่าเอ้ยจริงๆอยากทำ
ใช่ครับ
อี พี พิเศษขึ้นมานะอยากให้มันดูแบบไป
ใช่ ให้เห็นการเติบโตของคู่นี้ขึ้นไปอีกอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
ไม่งั้น spoil ตอนพิเศษให้พี่ฟังหน่อยว่ามันมันแตกต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้าง
ธรรมดายังไงเออ
ครับก็อย่างที่จาบอกจะ spoil ได้นิดนึงแล้วกันอย่างที่จาบอกจะมีการเติบโตมากขึ้นคนที่เขาโตแล้วเขาก็จะทำอะไรที่ที่โตมาก
อันนี้เดียวนิดเดียว
อ๋อก็ฉาก
ขึ้
NC ก็โตตาม
น
โตกว่าเดิมอีกเนาะ
อายุ
อ่ะผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ผมไม่ได้พูด
แฟนๆคาดหวังแล้วคาดหวังได้ใช่ไหมคะสำหรับทาง
ครับ
NC
ใช่เราไปถ่ายที่ต่างจังหวัดกันด้วยก็อยากให้แฟนๆได้ดูครับ
อืม อ่า ครับผม
อ่ะฝากเลยสองตอนสุดท้ายแล้วที่จะต้องจบศุกร์หน้าใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้นะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับ ก็สองตอนสุดท้ายแล้วก็อีกหนึ่ง อี พี พิเศษก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังกันได้ทาง ไลน์ ที วี ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ